สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ #tag EP ที่ 80 ค่ะสำหรับคลิปนี้เราอยากจะมาทำการสรุปเหตุการณ์ตลอดม็อบช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันนี้วันที่ 18 นะคะ ประมาณ 5 วัน เชื่อว่าบางคนที่ไม่มีเวลาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ติดตามสถานการณ์เท่าไหร่ก็จะขอมา recap เป็นคลิปสั้นๆให้ทุกคนฟังกันนะคะ กับ #ม็อบเดือนตุลาค่ะ สำหรับใครที่อยากหาดูตัวเต็มแบบรายละเอียดทีละวันวันที่ 14 ตุลาหาดูได้ที่คลิปของเรา ส่วนวันที่ 15 กับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในม็อบต่างๆ หาดูได้ที่คลิปของ Workpoint เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะคะ ม็อบเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยมีข้อเรียกร้องอยู่ 3 ข้อเหมือนกันทุกม็อบค่ะ ก็คือยุบสภาไล่รัฐบาลที่มาจากการโกงการเลือกตั้งออกไป ข้อ 2 ร่างรัฐธรรมนูญใหม่เสียงของประชาชนต้องเป็นใหญ่ไม่ใช่เสียงของสว และข้อสุดท้ายการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ขอย้ำอีกครั้งว่าการปฏิรูปสถาบันเนี่ยไม่ใช่การโค่นล้มสถาบันนะ แต่เป็นการเอาสถาบันให้กลับมาอยู่ใต้รัฐธรรมนูญเหมือนเดิมก่อนยุคคสช.จะเข้ามานะคะ การชุมนุมเดือนตุลาเนี่ยจริงๆเขานัดชุมนุมวันที่ 14 ตุลา แต่เหตุการณ์ที่เริ่มขึ้นเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาค่ะ กลุ่มคณะราษฎรอีสานนำโดยคุณไผ่ดาวดินไปชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็โดนสลายการชุมนุมค่ะ โดยการสลายการชุมนุมครั้งนี้เป็นการสลายแบบไร้หมายศาลคุณไผ่ดาวดินพร้อมแกนนำอีก 21 คน รวมถึงคุณแอมมี่บัตทอมบูก็โดนจับไปด้วย ตอนนี้ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวนะ ถัดมาวันที่ 14 ตุลาค่ะ ประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมม็อบจนม็อบสามารถล้อมทำเนียบรัฐบาลได้ ขบวนเสด็จขับผ่านม็อบ มีการชู3นิ้วใส่ขบวนเสด็จ แต่ไม่มีการกีดขวางขบวนแต่อย่างใด ตอนแรกม็อบครั้งนี้จะเป็นม็อบปักหลักระยะยาว แต่ทนายอานนท์บอกว่ามีข่าวว่าจะมีการสลายการชุมนุมได้บอกให้ม็อบแยกย้ายตอน 6 โมงเช้าเพื่อหลีกเลี่ยงความรุนแรงและการประทะนัดเวลาชุมนุมอีกครั้งหนึ่งก็คือวันถัดไปวันที่ 15 ตุลาเวลา 16 นาฬิกาที่แยกราชประสงค์นะคะรุ่งเช้าวันที่ 15 ตุลาค่ะ รัฐบาลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขั้นรุนแรง เหตุผลที่ให้คือ 1 ม็อบใช้ความรุนแรง 2 มีการขัดขวางขบวนเสด็จ ซึ่งเหตุผล 2 ข้อนี้ใครตามข่าวม็อบก็จะรู้ว่ามันไม่จริงทั้ง 2 ข้อนะ แต่ในประกาศเขาก็ใช้คำว่ามีแนวโน้มแหละช่วงเช้าวันที่ 15 ค่ะ รัฐบาลนำกำลังเข้าสลายกลุ่มม็อบตอนช่วงเวลา 4:30 ทั้งที่ม็อบบอกว่าจะสลายตัวเองในอีกชั่วโมงครึ่ง คุณไม้คุณรุ้งทนายอานนท์พร้อมด้วยแพนกวินถูกจับไปทั้งหมด มีแค่คุณไม้คนเดียวที่ได้รับการปล่อยตัว ในวันเดียวกันคุณฟรานซิสถูกตั้งข้อหา 110 ประทุษร้ายต่อราชินีโทษจำคุก 16-20 ปี สาเหตุที่โดนเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนถือโทรโข่งแล้วก็ตะโกนให้ม็อบอีกทางให้ขบวนเสด็จอย่าไปขัดขวางขบวนเสด็จซึ่งอันนี้เราคิดว่ามันน่าจะเป็นความเข้าใจผิดของเจ้าหน้าที่เขาอาจจะเข้าใจว่าแบบคุณฟรานซิสตะโกนด่าอะไรอย่างนี้ก็อย่างที่เห็นค่ะ ข้อหานี้โทษมันค่อนข้างรุนแรง แต่ว่าตอนนี้ศาลก็อนุมัติให้ประกันตัวชั่วคราวนะคะ หวังว่าความเข้าใจผิดนี้จะถูกคลี่คลายโดยเร็วนะม็อบวันที่ 15 ทำการครองแยกราชประสงค์ค่ะ เป็นม็อบครั้งแรกแบบไม่มีแกนนำทางม็อบแบบมีแค่รถกระบะคันเดียวกับเครื่องเสียง มีความพยายามของตำรวจในการนำรถน้ำเข้ามาในพื้นที่การชุมนุมบ้างแต่ไม่สำเร็จ ถูกประชาชนไล่กลับไป ทุกคนก็แยกย้ายกันตอน4 ทุ่มค่ะ โดยประกาศว่าวันที่ 16 จะมีการชุมนุมในที่เดิมตอน5 โมงเย็นนะคะ วันที่ 15 ค่ะ จากเหตุการณ์การชุมนุมที่เป็นไปอย่างสงบเรียบร้อย มีการเด้งนายตำรวจชั้นนายพล 3 คนออกจากหน้าที่ควบคุมการชุมนุมตำรวจเองก็ไม่ได้แจ้งสาเหตุว่าทำไมถึงเด้งนะวันที่ 16 ตุลาค่ะ ช่วงเช้าตำรวจบุกคณะก้าวหน้า แต่โดนอาจารย์ปิยบุตรไล่จี้ถามว่าตำรวจมาด้วยกฎหมายอะไร สุดท้ายตำรวจตอบไม่ได้ก็เลยถอยกลับไป บังเกอร์แน่นเต็มราชประสงค์พร้อมลวดหนามพร้อมตำรวจตรึงกำลังขั้นสุด แต่สรุปก็โดนแกงเพราะเหล่าผู้ชุมนุมย้ายกันไปชุมนุมที่แยกปทุมวันที่อยู่ข้างๆแทน ประเด็นคือบังเกอร์มันใส่น้ำไปเต็มแล้วเว้ย มันไม่สามารถขนไปง่ายขนาดนั้น ก็ตามนั้นนะ ในวันนี้มีการสั่งปิด BTS 4 สถานีใกล้ที่ชุมนุมพร้อม 1 สถานี MRT ม็อบเป็นการปราศัยแบบไร้แกนนำเช่นเคยค่ะ วันที่ 16 เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นครั้งแรกที่ตำรวจใช้กำลังสลายม็อบแบบจริงจัง มีการใช้รถแรงดันสูงฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุม น้ำผสมสี มันเป็นสีที่ล้างไม่ออกแล้วไว้ระบุตัวผู้ชุมนุมว่าคนนี้มาม็อบแล้วให้ตำรวจไปตามจับทีหลัง เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือสำหรับต่างประเทศสิ่งนี้ล้างไม่ออก แต่สำหรับประเทศไทยสบู่นกแก้วชาล้างสิ่งนี้ได้ค่ะ product ไทยแข็งแกร่งจริงๆนะ มีการฉีดพ่นน้ำผสมสารเคมีใส่ผู้ชุมนุมเท่าที่ฟังมาก็คือมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆทำให้ระคายผิวเคืองตาอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชุมนุมพยายามขอร้องให้ตำรวจหยุดโดยการก้มกราบหน้ารถ มีพระสงฆ์รูปหนึ่งเดินไปเคาะประตูรถคนฉีดน้ำขอให้หยุดทำร้ายประชาชน เพราะประชาชนมีเพียงร่มไว้กันน้ำแรงดันสูงเท่านั้นตำรวจเข้าประชิดผู้ชุมนุม ผู้ชุมนุมวิ่งหนีชุลมุนแตกกระจายแนวหน้าหลายคนถูกจับกุม มีการปาขวดน้ำใส่ตำรวจ ส่วนคอมเมนต์ที่บอกว่ามีการปาโต๊ะใส่ตำรวจนั้นไม่เป็นความจริง ทางม็อบยืนยันว่าไม่มีใครพกโต๊ะไปชุมนุมอย่างแน่นอน ทันทีที่เกิดเหตุการณ์การสลายการชุมนุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดประตูมหาลัยให้ผู้ชุมนุมเข้าไปหลบภัยและห้ามตำรวจเข้าอย่างเด็ดขาด น้องฟอร์ดน้องเติ้ลสองแกนนำโดนจับหลังจากเอาโบขาวเข้าไปผูกให้ตำรวจแล้วก็ถูกตำรวจลากเข้าไปขึ้นรถเลยตำรวจห้ามรถพยาบาลขับผ่านเป็นที่มาของคลิปไวรัลแรกที่ตำรวจกั้นบังเกอร์แล้วก็ไม่ให้รถพยาบาลขับผ่านรถพยาบาลต้องขับอ้อมขัดไป จากเหตุการณ์เนี้ยที่เขาบอกว่าคนที่อยู่ในรถพยาบาลเป็นคนท้องแล้วก็เสียชีวิตทั้งแม่ลูกอันนี้ไม่จริงนะคะ คนที่อยู่บนรถพยาบาลเป็นคนชราสุดท้ายผู้ป่วยปลอดภัยค่ะ แต่การไม่ให้รถพยาบาลเข้าเนี่ยเป็นการขัดสนธิสัญญาเจนีวาระดับประเทศเลยนะ สรุปคนบาดเจ็บอย่างเป็นทางการจากการสลายการชุมนุม ประชาชนที่ยืนยันได้บาดเจ็บ 11 คน ย้ำว่าเป็นแค่ที่ยืนยันได้นะคะ มันจะมีบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆที่เขาไม่นับอยู่ หนักสุดก็คือขาหัก เจ้าหน้าที่ตำรวจบาดเจ็บ 4 คน คาดว่าน่าจะมาจากการยิงน้ำเข้าหาฝั่งตัวเอง ตอนแรกที่เขายิง projectile ไม่เป็นแล้วมันไปตกฝั่งตำรวจ ฝ่ายค้านพยายามล่ารายชื่อสสขอเปิดประชุมสภาพิเศษ แต่ไม่สำเร็จ สสจากพรรคก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทยเข้าพื้นที่เพื่อเจรจาขอให้ตำรวจยุติการใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุม แล้วก็วิ่งประกันตัวผู้ชุมนุมมาตั้งแต่วันที่ 13 แล้ว ส่วนพรรคอื่นยังไม่เห็นหัวนะคะ หลังจากที่รัฐบาลใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมค่ะ โซเชียลเดือดระเบิดระเบ้อมากๆ เกิดแฮชแท็กดาราปรสิตพูดถึงดาราที่เป็น ignorant ดาราหลายๆคนออกมาโขดว่าไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงทุกประเภท ด้านน้องแคนแคนก็ตั้ง status ว่าที่พูดกันน่ะเราไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงช่วยต่อให้จบประโยคได้ไหมว่าความรุนแรงที่เกิดจากใคร วันที่ 17 ค่ะ หลังจากที่โดนปิด BTS ไปแล้วมันทำให้ยากกับการเข้ามาชุมนุมใช่ไหมกลุ่มการชุมนุมประกาศให้ทุกคนรอที่สถานี BTS ตอนบ่าย 3 ให้เตรียมไมค์แล้วก็โทรโข่งไปด้วยเพราะทุกคนคือแกนนำหลังจากประกาศให้รอที่ BTS ค่ะ รัฐบาลสั่งปิด MRT สายสีน้ำเงินที่มันตัดผ่านเข้าเมืองทั้งสาย ส่วน BTS ประกาศปิดทุกสถานี เรื่องนี้ชาวเน็ตก็งงมากเลยว่าเฮ้ยเองก็ประกาศปิด BTS ทุกสถานีได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงนี่หว่าทำไมเองสั่งให้ BTS มันลดราคาไม่ได้วะมีคนเอาอาหารสุนัขไปวางหน้าสถานี MRT พร้อมกับป้ายว่าสุนัขที่ซื่อสัตย์ย่อมได้รับสิ่งตอบแทน ถัดมาตำรวจออกมาแถลงว่าการที่ม็อบปิดสถานีเป็นเรื่องผิด ชาวม็อบก็เลยถามว่าถ้าข้ามีกำลังพอที่จะปิดสถานีแล้วก็ข้าไม่เอาไปยึดสถานีหรอกพวกข้าบุกทำเนียบไปแล้วที่ปิดคือรัฐบาลโว้ยไปจับสิช่วงบ่าย 3ค่ะแกนนำประกาศสถานที่ชุมนุมได้แก่อุดมสุขวงเวียนใหญ่5แยกลาดพร้าวมีการจัดชุมนุมในจังหวัดต่างๆรวมแล้ว30ที่ในวันวันเดียวหลังจากประกาศไปฝูงชนมหาศาลก็ไปยังสถานที่ชุมนุมต่างๆตามภาพที่เห็นนี้เลยค่ะ บอกได้คำเดียวว่าเดือดทั้งแผ่นดินนะประชาชนเนืองแน่นสุดๆโดยเฉพาะส่วน5แยกลาดพร้าวมีการแจกหมวกแล้วก็อุปกรณ์การป้องกันตัวจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลตำรวจเนี่ยพยายามเอารถน้ำเข้ามาในพื้นที่ต่างๆแต่ว่าไม่สำเร็จเพราะว่า5แยกลาดพร้าวติดมากตามข่าวบอกว่าม็อบสลายตัวตอนทุ่มหนึ่งแต่ตอน4ทุ่มตำรวจยังติดอยู่ใน5แยกลาดพร้าวอยู่เลยท้ายค่ะไม้ระยองถูกคนชุดดำขับรถมอเตอร์ไซค์ไล่ตามก่อนที่จะทุบกระจกสรุปว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบมาจับกุมตัวไม้นะคะวันที่18ตุลาค่ะวันนี้นั่นเองตำรวจบุกค้นสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันสำนักพิมพ์ที่พิมพ์หนังสือประวัติศาสตร์ที่ไม่ตรงกับหนังสือประวัติศาสตร์ของกระทรวงศึกษาค่ะแต่วันนี้เป็นวันหยุดสรุปเลยได้แค่ถ่ายรูปหน้าสำนักพิมพ์แล้วก็กลับไปแกนนำประกาศให้ทุกคนเตรียมพร้อมที่ BTS ตอนบ่าย 3ไม่รู้ว่าจะแกล้งตำรวจอีกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องตามดูกันไปนะแกล้งไม่แกล้งไม่รู้ค่ะแต่ตำรวจประกาศปิดสถานี BTS ไปแล้วนะสายสุขุมวิทได้แก่พหลโยธิน5แยกลาดพร้าวหมอชิดอโศกอุดมสุขสถานีบางนาสายสีลมได้แก่ช่องนนทรีสุรศักดิ์กรุงธนบุรีสถานีวงเวียนใหญ่ MRT สายสีน้ำเงินหัวลำโพงลุมพินีสุขุมวิทพหลโยธินจตุจักรแล้วก็สั่งปิดสกายวอล์กเกือบทั้งหมดนะคะอันนี้ก็จบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 18 แบบ recap สรุปเลยส่วนเรื่องอื่นเกี่ยวกับม็อบที่น่าสนใจค่ะเรื่องของท่อน้ำเลี้ยงคือได้ยินว่าผู้ใหญ่หลายๆคนสงสัยว่าม็อบเนี้ยต้องมีท่อน้ำเลี้ยงเป็นนายทุนบลาบาบาบาเอาจริงๆส่วนตัวเรารู้สึกว่าม็อบเนี้ยไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะค่าใช้จ่ายมันน้อยมากๆอะน้ำเลี้ยงของม็อบนี้มาจากหลายๆคนที่เห็นด้วยกับกลุ่มม็อบแต่ว่าไปม็อบไม่ได้ก็เลยบริจาคให้แทนค่ายเพลงหลายค่ายมีการส่งรายได้ให้แก่คุณทรายเจริญปุระเพื่อไปใช้ในการจัดม็อบต่อๆไปที่พีคที่สุดของยุคสมัยนี้อันนี้น่าสนใจมากก็คือแฟนดอมของศิลปินเกาหลีต่างๆค่ะแฟนดอมก็คือพวกแฟนคลับของศิลปินที่เขารวมตัวกันแค่1วันน่ะเขารวมตัวกันหลายๆด้อมอ่ะเขาได้เงินบริจาคเป็นล้านเลยเว้ยเงินบริจาคส่วนหนึ่งมาจากการที่ยกเลิกการซื้อป้ายโฆษณาวันเกิดศิลปินบน BTS แล้วก็ MRT เพราะมองว่า BTS และ MRT เนี่ยเป็นขี้ข้าเผด็จการไม่อยากจะสนับสนุนอีกส่วนหนึ่งก็มองว่า donate แล้วก็ซื้อของให้ศิลปินหลายๆคนเยอะมากเป็นแฟนคลับตามสินค้าตามทุกอย่าง แต่พอถึงเวลาจริงๆศิลปินที่สามารถเป็นกระบอกเสียงให้กับการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยครั้งนี้ไม่คอเอาอะไรเลยที่โดนหนักๆก็จะมีแบมแบมกับลิซ่าเพราะว่าเป็นคนไทยด้วยสรุปรวมผู้ที่ถูกจับจาก BBC ค่ะมีผู้ถูกจับกุมจากม็อบแล้ว80รายปล่อยแบบไม่มีเงื่อนไข4รายดำเนินคดี76รายถูกคุมขังอยู่27รายทนายอานนท์ลุงแล้วก็แพนกวินส่งตัวเข้าเรือนจำไปแล้วนะด้านสื่อค่ะสื่อยอดเยี่ยมในครั้งนี้ตกเป็นของไทย PBS นะคะเพราะว่ารายงานสถานการณ์แบบเห็นภาพชัดๆไม่มีการบิดเบือนภาพอะไรเลยส่วน Voice TV เจ้านี้เขามาอยู่แล้วนะเรื่องสื่อเนี่ยชาวเน็ตก็ให้ความสนใจกันเยอะเหมือนกันเพราะตอนที่รัฐบาลใช้ความรุนแรงกับประชาชนวินาทีนั้นน่ะทุกสื่อมันควรจะตัดภาพไปที่ม็อบได้แล้วอะแต่ช่อง3ช่อง7ยังฉายละครอยู่เลยโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นสรุปจบ recap ทั้งหมดเกี่ยวกับม็อบแบบสั้นๆนะคะพยายามที่จะทำให้สั้นที่สุดแต่มันสั้นได้เท่านี้แหละและอย่างที่บอกไปค่ะใครที่อยากตามละเอียดชัดๆสามารถตามได้ที่คลิปของ Workpoint Today เดี๋ยวเนมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้หรือจะกลับไปดูของเนม EP ที่แล้วก็ได้นะสำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามาฟังกันเป็นครั้งแรกและชอบการสรุปข่าวสรุปแฮชแท็กแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันในม็อบหน้าเอ้ยไม่ใช่เจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย